อัดคลิปสักหน่อย โอ้ย เออเขาเรียกว่าอะไรวะ ไอ้ที่มันเป็นอ๋อทองหยิบ โคตรชอบเลย
ชอบทองหยอด
อยากไปกินอ่ะ
ชอบขนมดอกไม้ชอบฝอยทอง
โอ้ยขนมดอกไม้อร่อยหอม เอ๊ะเราหมาย
สวย
โอ้
ถึงขนม
เลยด่านปิดทีไรนี่กูเย็ดเข้ทุกทีเลยสัตว์
นานอยู่
เราหมายถึงดอกไม้เดียวกันป่าวะพี่บ่าวขนมดอกไม้ที่มันเป็นสีๆอ่ะ เป็นถ้วยๆอ่ะ
ไม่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 เอาเป็นถ้วยเป็นถ้วย
อ๋อไม่ใช่เหรอ
เป็น
แล้วมีหลายๆสีปะ
ไม่ไม่มีสีเดียวมีเหมือนเป็นสีเหมือนทองหยอดอะแต่ว่าเป็นอยู่
สีทองเหรอ
เหมือน
ในถ้วยอะ
killer มองคืออะไรก่อน
อ้าวงั้นเรา เรียกกันคนละแบบเหรอวะพอฉันเรียก
อืม
ขนมน้ำดอกอ๋ออันนั้นคือขนมน้ำดอกไม
มันมองมานี่เลยนะ
้
อืม
รู้จักขนมน้ำดอกไม้ปะ ชิบหายละกอย
งับเครื่องนะ แต่พี่เบา
ได้ใส่พูดเรียนพูด
ไม่ชอบ
เราก็ตามกอย
ใช่กอยอยู่ข้างพี่เบากอยวิ่งมาหาพี่เบา
มัน
กอยวิ่งผ่านพี่เบาไป ตัวอะไรอ่ะ
หนูอยากจะให้พี่บ่าวแล้ว
กดเฟส
เอ๊ะ
เมียกอยเอง
พี่ ไม่ พี่บ่าวไม่หนี
เอา หนีดิไม่รู้ว่าจะล้มไหม
โหแล้วด่านนี้จะบอกไอ้ตู้ไงวะเนี่ยไอ้เหี้ย กูถามจริง
มองไปแล้วเห็นอะไรผ้าสั่นไหวผ้าสั่นไหวย่อด้วย แดนนี่นี่เอง
มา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 มันมามันมามันมา เฮ้ยโดดตู้เลย
เอางี้แหละไอ้สัตว์
จบ
เอา มึงกูอยู่ตู้นี้ไอ้เหี้ย
ตัดใช่ไหม
ทีหนึ่ง
อะไรอยู่ครับ
กอยดูข้างหลังกอยไว้นะพี่บ่าวจะดูข้างหลังพี่บ่าวนะ
ไม่หรอ
โอเคพี่
ไม่หรอ พี่บ่าวชิบหายละ
มันรอเหรอ
อ่ะ7 8 9แล้วอีกหนึ่งอีกหนึ่งทีอีกหนึ่งทีอีกหนึ่งทีอีเหี้ยอีกหนึ่งที
เครื่อง
อีกหนึ่งทีอีกหนึ่งที
ทำไมเสียงใกล้จังวะ
แขวใกล้ๆอ่ะนายอยู่ในนี่ใช่ปะล่ะ
อยู่ในสวน
ไอ้เหี้ย99
อุ้ยสูงจัดเลย
มันน่าจะขึ้นข้างบนแล้วโดดลงสวนนะ
ขึ้นข้างบนแล้วโดดลง
พวกนายรู้จักขนมน้ำดอกไม้กันปะ
มองกูครับมองกูจ้า
ไม่มีใครสนใจกูเลยโอเค
ขนมทองหยอดที่เป็นแผ่น อยู่ในถ้วยพลาสติก
ลงมา
อันนั้นเขาเรียกทองหยิบปะ
ไม่รู้ เรียกไม่ถูกแต่เรียกน้ำดอกไม้แต่เรียกดอกไม้ขนมดอกไม้
บ้านฉันเรียกทองหยิบอะ
เพราะมันอยู่ในดอกอยู่ในถ้วยเป็นดอกไม้
เชี่ยมันตามใคร
ไม่รู้
พี่บ่าว
ตามเพื่อน
ไม่ไล่เอา
เย้ย
กูว่าแล้วคือฉันปั่นเครื่องนั้นอยู่ดีแล้วฉันก็เห็นเพื่อนลงมาเว้ยแต่แมวก็กระดิกฉันก็เลยรีบวิ่งก่อน
เครื่องเลยสัตว์อุ้มแล้วงับเครื่องนะ
เปิดตัวมันเองอะ
ดุ้งเลยเปรต
มาปั่นก็แล้ว
เอ้า
เกิดอะไรขึ้นนะเมื่อกี้
ไปดู
ชิบหายมันมาวะ
พี่บ่าวดูข้างหลังไว้นะ
มันขึ้นมาชั้นสองแล้วนะ
หนูว่าหนูเสี่ยงโดนกระชากมากเลย
กอย กอยดูทางไหนอะ
ดูข้างหลังหนูพี่สองทางเลย
โอเค
แต่ถ้ามันมาจากทางนั้นอะแล้วหนูปล่อยมือไม่ทันอะ ยังไงแม่งก็โดนกระชากคอเว้ย
เชี่ย
ไม่ทันทันลงทีโดน
เกิดอะไรขึ้น
3 วิไม่ทัน
3 วิไม่ทัน อีกรอบหนึ่งวันพรุ่งนี้ละกันกูไม่อยากเสี่ยงตีนละ เสี่ยงตีนไม่ได้แล้ว
เสียงตีนเลยนะเดี๋ยวนะ
ได้ดีป่ะ
เพื่อนโดนไล่แล้ว
ไม่อยากให้ขี่รถอะ เอาตรงนี้โดดลงมาไม่ได้เหรอวะอีห่าแล้วเพดานข้างบนมันทำหีอะไรเนี่ย
พี่บอกได้ปะ
เพื่อนวิ่งอยู่ฝั่งนั้นนะพี่บ่าวระวังเจอ
อืม
มันไม่มีทางลงอ่ะกอย
อุ้มเพื่อนละอุ้มเพื่อนละ
นี่หนูก็ไม่มีทางลงเหมือนกัน
พี่บ่าวระวัง มันเข้า มาได้มาได้มาได้
หนูอยู่ชั้นสองเลยพี่
ใช่ ยากว่ะไม่น่าเลยไม่น่าเลย
ล้มแทน
ตีของตกไอ้เหี้ย
ของตอก
อย่างชอบเลย หนูยังหาทางลงไปช่วยเพื่อนอยู่ ไว้ สวัสดีพี่บ่าว ตามพี่บ่าวนะ
ตามพี่บ่าว
ช่วยเพื่อน2022เลยสัตว์
พี่อะพี่
ข้างล่างเนาะ
ข้างล่างข้างล่างตามเพื่อน
ตามเพื่อนต่อ
เชี่ยแต่ก็อยากตัดหน้าแม่งอีกรอบอ่ะ
โรงพยาบาลไปไม่รู้เนี่ย
โอ้เพื่อน
เออ เอาเปิงนี่ตัดหน้ามันได้แต้มเท่าไหร่วะ
เท่ากัน1,500เหี้ยเอ้ยตามพี่บ่าวต่ออีกเจ็ดแค่
พี่เบาอยู่ไหน
ข้างๆกอยเนี่ย
ข้างๆหนู โหแม่ง
ตบน้ำหน้ามึงไอ้ควาย
นายวิ่งอยู่ใต้ตีนฉันอะ
ใกล้ๆเลยใกล้ๆเลยบล็อกหน่อยกอยบล็อกหน่อย
พี่วิ่ง ไม่ทันเฮียพี่ เอากูต่อเอากูต่อ
กู
เหลือสองแล้ว ลงไปเอาพี่เบา
ใช่อ่ะ
อืม
ลงมาแล้วลงมาอุ้มแล้วกระตืบเครื่องแล้ว
ลงมาแล้วเนี่ย
อะไรอะไรถ้าเป็น moonwalk ไอ้เปรตเดี๋ยวกูเตะรองเท้าขาดเลย
เกี่ยวกับเวอร์
ไปตรงกลางนะ คนที่หิวกันระวังเออไปวิ่งไปก่อนไป
เชี่ยรู้ดีอ่ะ
ฮะ เขาเจอกันเหรอพวกนายเจอกันเหรอ
ไล่เพื่อนอยู่ใกล้ๆไม่รู้เพื่อนจะวิ่งมาทางฉันบ่
ชั้นล่างอะนะ
โอ้โห
เกิดอะไรขึ้น
แม่งไม่เดินผ่านตู้เลยอะ
มันรู้แล้วมันรู้ตัวแล้ว
รู้แล้วว่ามีคนตั้งตู้อยู่
มันมาพี่บ่าวอ่ะ
มาถึงเพื่อน
ไปขวามือ
เพื่อนหรือมัน
ฆาตกร วิ่งไล่ตามเพื่อนขึ้นชั้นสอง
เปา
กำลังเข้าพี่บ่าว
โอเชีย
เชี่ยพี่บ่าวไปสองป่ะน่ะ
ปัก
สองนี่จะเหลือเหรอ
โทษที ฉันเพิ่งมาไม่รู้ทันเปล่า
เดี๋ยวนะ
อย่า
แม่งอยู่ตรงนี้
ปีซ่า
ไม่ยังไงก็ไม่ทัน ยังไงก็ไม่ทัน
เชี่ยไม่มีตู้เลยด้วย มันเอาฉันนะนาย
มันเอาเธอเออใช่ เอาฉี่ต่อนะ
โอเค quest กูผ่านละ
สบายใจแล้ว
สบายใจแล้วชี
แคบละ
อะไรกัน
quest กูผ่านแล้วกูยิ้มสบายใจแล้วอีเหี้ยคืนนี้ ไม่มีอะไรติดค้างละ แค่นี้แหละชีวิตกูแค่นี้แหละ
มีอะไรคาใจแล้ว
complete แล้ว
ตายได้อย่าง หมดทุกข์
เออ สู่คิด
มาหาพี่บ่าวแน่เลยว่ะ
ที่แท้ true
เชี่ย เพื่อนเพื่อนมา แล้วมันมาไหมนะ
เฮ้ยมันผ่านพี่บ่าวไป อยู่ชั้นล่างอยู่ชั้นล่าง
ถ้าเกมแม่งบอกไม่ผ่านกูจะด่าอีอ่ะ พูดเลย
ก็
เฮ้ยบวกหนึ่งเหรอ
ดูกัน
อ๋อไม่บวก
ยอดเลยนะ
โอ้ยแต่ถ้าฉันได้บวกหนึ่งฉันอาจจะได้ขึ้นแรงไอ้เหี้ย ไม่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 ตาไม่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 ไม่ไม่
นายต้อง
ไม่ฉันจะตายอย่างมีความสุข เพื่อนแคทโทเทมอยู่
อืม
เพื่อนมี perk ของตัวมันเองสามอันละมั้ง Dance with me ดิ้นม้าแล้วก็ Window off อะไรสักอย่าง
อืมเก็บเก็บ
perk มองที่จุกอะ
อ่ะเก็บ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 
อ๋อ perk มองที่จุกไม่ใช่ไอ้นี่นี่หว่า
วิ่งอยู่นะเพื่อนอะ
perk มัน เพื่อนมีแค่สาม
เพื่อนวิ่งอะวิ่งหนีเหรอ
ไม่รู้ว่าเพื่อนไม่มองหลังไม่นะ
มันวิ่งอะ มันวิ่งอะไรของมันวะ
ไม่รู้
นั่น ไอคนที่ควรจะหนีอ่ะกู
อะไร
เพื่อนลงเบส
มันมองมาแล้วมันมองมาแล้วยังหาแม่งไม่เจอเลยแต่แม่งมองมาแล้ว
ยังไงก็ได้ ยังไงก็ได้อย่าโดดลงมาตรงกลาง
กูลงมาแล้วพี่
เพื่อนลงเบสไปเอากล่อง
มาแล้วมาแล้ว
พี่บ่าว
มาแล้วเจนนี่
แม่งเอ้ยตรงกลางจะเสร็จแล้ว
ขอโทษพี่
เสียงได้ติดปากกับพี่บ่าว
ไม่รู้ตามใครนะ
น่าตามกอยมั้ง
เสียงตามพี่บ่าวหรือเปล่า
เสียงกูแน่นมาก
ไม่ตามกอยตามกอย
ใช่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 หัวใจมาแล้ววิ่งมาแล้ว
อย่าลากไปตรงกลางนะกอย พี่บ่าวกำลังจะติดเครื่อง
ไม่วิ่ง โอเค วิ่งมาแล้ว
โอ้โหกระทืบไม้ไอ้กระทืบเครื่องไป
แม่งเอ้ย กูวิ่งกับมึงรอบๆเนี่ยแดนนี่ เข้าห้องก็ได้ เข้าห้องแล้วเข้าห้องแล้ว
โอ้กูถามจริงสามเครื่อง
แล้วเข้าห้อง มึงไม่ควร
พี่บ่าวปั่นคนเดียวใช่ไหมสามเครื่อง
เออ
โอ้ยเหี้ย
สวยมากๆ
โอ้ยเหี้ย
ตามกอยอยู่
นายตามฉันอยู่รักฉันมาก
เพื่อนไม่มีฮิวมันแอบ
รัก
อะไรอ่ะเพื่อนบูนเหรอไม่บูนเลยแค่โทเทม
ไม่บูมไม่บูมแกะจึก อ๋อเพื่อนได้ไอ้นี้มา แผ่นที่เขียว
รับเครื่อง มันได้ยินเสียงฮิวพี่บ่าวแน่เลยวะ
เออไปหาพี่บ่าวไม่ไม่ไม่ขึ้นข้างบนขึ้นข้างบน
บ้านแม่ขึ้นข้างบน
แต่ไม่รู้ว่า
ไม่รู้ว่าเพื่อนจะเข้ากอยเปล่า
ขึ้นข้างบนแต่เสียงแน่น
คือข้างบนเนี่ยมันขึ้นไปตรงเนี้ยพี่มันขึ้นไปตรงเนี้ยพี่
เพื่อนเข้าโต
มันต้องลงมาแน่เลย
โอ้โหเครื่อง
วิ่งไปหามันเฉยเลย
ตามกอย
เพื่อน
ฮะ
โอ้โหหมดพอดีด้วยอ่ะ
เอาแล้ว
หมดพอดีหมดตอนที่จังหวะจิ้มมิงเลย ลาก่อนทุกคน โดนแดนนี่แขวนแล้วก็ดีใจ
ใช่เหรอพี่บ่าวระวังเจอนะ
ใช่เหรอ นี่คือใช่เลยเหรอพี่เบา
อะไร
เมื่อกี้พี่บอกว่าใช่เหรอ คืออะไร
อะไรใช่คืออะไรเพื่อนไม่ฮิวด้วยอ่ะ
ก็ปล่อยมัน เจ็บแล้วจำต่อไป
เจ็บแล้วจำ ไม่บวกหนึ่งให้เราหน่อยเหรอ
เข้าตามกูมาทำไมไอ้หน้าหนังอีสัตว์
แบบฮิวกูหน่อย เพื่อนบอกให้ฮิวกูหน่อย
เนี่ยแล้วฮิวอยู่ตรงเนี้ยไอ้สัตว์ ถ้าเขามี Nurse Calling ก็คือตายคู่ เพราะแม่งไม่มีที่หนี
อ๋อ ฉันว่าเขามาทำไอเนี่ยแหละ achievement ไอของ ว่าทำเล่นตัวละครนี้แล้วใช้แค่ perk ของ
ไม่แต่ Windows of Opportunity มันไม่ใช่ของตัวนี้ไม่ใช่หรอมาของไอ้นี่ไม่ใช่หรอวะเฟิงหมิน
ไม่ไม่ไม่ มันไอ้นี่มัน บอกว่าต้องเอา perk ของไอ้นี่มาใช้ทั้งสาม perk
อ๋อ
ใช่ใช่ ไอ window อันนี้ก็ของ
ของตัวมันเองเหรอ
เคสของเคส
อ๋อเหรออ๋อฉันคิดว่าของเฟิงหมินมาตลอดเลยนะ
ไม่ของเฟิงหมินนั่นมันไอ้นี่เออ sprint ไม้แล้ว sprint เอย sprint ไม้
วิ่งเร็ว
อืมใช่ sprint ไม้วิ่งเลย
สปินมาวิ่งเร็วเครื่องระเบิดไม่ระเบิดอีกอันอะไรวะ
เครื่องระเบิดไปเลย อีกอันนึงเป็น alert ที่เป็นหน้าเฟิงหมินซูมหน้าเฟิงหมินแล้วก็มีกระแสเปรี้ยง
อ๋อใช่ใช่ใช่อ๋อเออเวลา killer ทำลายไม้หรือเครื่องจะเห็น aura killer
ใช่
พวกนายอะควรเอามาใส่
ไอ้เหี้ย
ไม่หรอก
เพื่อนเจอ
อยู่กับ
เพื่อนเจอเพื่อนเจอ
เคส ใช่ใช่อยู่กับเคสที่ตรงกลาง
เคสเอ้ยมึงโดนแล้ว
ไอ้เหี้ยมันไม่เห็นพี่บ่าว
มันไม่เห็นเคสอะ
มันไม่เห็นพี่บ่าวเมื่อกี้
กูถามจริง
ทำไมทีงี้แม่งไม่เห็นวะ
เมื่อกี้มันอาจจะเห็นแต่มันสับขาหลอกไอ้สัตว์ทำเป็นไม่เห็น
ทำไมไม่เห็นเนี่ยเหรอ
หรือมันกลัวพี่บ่าวตันตู้วะ
ไม่น่าไม่น่า
ไม่ได้นะ แล้วแม่งสต็อกอยู่ด้วยถือมีดรอ
เออ พูดถึงกูกินยาก่อน เดี๋ยวกูไม่นอนอีก โอ้ไอ้เหี้ยกินยากินก็ได้ สักเม็ดหนึ่ง
พี่บ่าวไม่ออกเลยเหรอ ไม่ออกไปหน่อยเหรอ
เข้าลาซาด้าเข้าลาซาด้าอยู่แป๊บนึง
ก็ลาซาด้าอยู่ โดนอุ้มออกมาจากตู้ในหนูฮายนะ
ไอ้โด
เออพี่บ่าวสรุปได้ไอ้อันนั้นยัง
อะไรวะ
กำไรข้อมืออะไรของนายอ่ะ
ได้แล้วได้แล้ว
ทำไมที่ไทยแม่งขายถูกวะแก
เพื่อนลงเบส เพื่อนลงเบสไปทำไมนะเพื่อนจะมาก็รอ
มาจากไหนอะ
ลองเข้าตู้ดิ
ไม่มาจากไหนก่อนไอ้เหี้ย มันเห็นอยู่แล้วแน่เลยเมื่อกี้ทั้งนั้นน่ะ
เอา
อืม
ทำเอาโนแวร์
ไอ้เหี้ยสะบัดเมาส์เลยแสดงว่ามันเห็นอยู่แล้วเมื่อกี้แต่ มันกวนตีนมันกวนตีนมันรอกูออกจากตู้
เอา เนี่ยมันคนอย่างเงี้แต่นี่
ดี
เมียฉันแต่ละคนแม่งเฮีย
ไอ้เหี้ย
เอ้ย687 เยนเองอ่ะ เออวินอ๋อ
มึงไม่ มึงไม่หาท่อข้างล่างเหรอเพื่อน
วิน เออวะเพื่อนอยู่ชั้นสอง
เออจู่ๆเพื่อนก็วิ่งขึ้นชั้นสองเว้ย
เพื่อนมึงรู้ใช่ไหมว่าท่อไม่เกิดชั้นสอง
มันเสียงแน่นเลย
บอกกูทีว่ามึงรู้
โอ้ยเหี้ยมันมี perk มองนี่โคตรง่ายเลยนะเล่นโคตรง่ายเลย
แต่มันไม่ใช่มองท่อไงพี่บ่าว
อืม
แต่จำได้ว่าชีก็โดนคนมี perk นี้แบบเออ
มันวิ่งไปวิ่งมาข้างบนทำเหี้ยอะไรอะ
อะไรนะ
นั่นน่ะดิ
ขโมยจูไปหลายตอนใช่
โดดแรงแล้ว
หมดแรงแล้ว
อ๋อมันไม่เอาอะไรแล้วนะทั้งนั้นนะ
ท่ออยู่ข้างล่างใต้ตีน โดดลงไปน่าเจอเลย
โดดลงไปดิเออ
สายมึงอ่ะไอ้เหี้ย เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
นั่นแหละนั่นแหละ
อ๋อกูควรเป็นคนได้ลงเลยสัตว์
สวย
ต้องให้กูลุ้นกับมึงเนี่ยฮะ